สวัสดีค่ะ มาเจอกับน้องส้มเต็นท์รถปากน้ำเกรียงไกรอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะมา มีรถเข้ามาใหม่นะคะ มาแนะนำกันเลยนี่เลยค่ะ เป็น Isuzu นะคะ Isuzu D-Max ตัวโฉม All New นะคะ กระจังหน้าโครเมียมนะคะ ตาไฟตัดหมอกคู่หน้าคู่หลังนะคะ นี่เลยสำหรับตัวนี้นะคะเป็นปี สองพันสิบห้า นะคะ สีขาวสียอดฮิตนะคะลูกค้าค่ะสีขาวสียอดฮิตนะคะ นี่ตาไฟนะคะใหม่ๆเลยนะคะกริบๆเลยนะคะสำหรับตัวนี้เนาะปี สองพันสิบห้า นะคะ รถแค่ ห้า ปีเท่านั้นเองนะจ๊ะลูกค้าค่ะ นี่มาพร้อมกับแม็กนะคะแม็กซี่ใหญ่นะคะ แบบนี้เลยนะคะ แม็กใหม่นะคะยางใหม่นะคะคันนี้สวยมากๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะนี่เลย ตัวนี้เป็นตัวสูงนะคะ ลูกค้าตัวสูง สี่ ประตูนะคะ เป็นตัว Highlander นะจ๊ะ มาค่ะ เดี๋ยวส้มพาเดินดูภายในกันนะจ๊ะ ภายในของคันนี้นะคะ จะเป็นสีดำทั้งหมดเลยนะจ๊ะ ระบบไฟฟ้านะคะ ลูกค้าค่ะระบบไฟฟ้านะคะ อ่าเดี๋ยวเรามาดูพวงมาลัยกันนะจ๊ะพวงมาลัยเป็นพวงมาลัยสามก้านนะคะ ปรับระดับสูงต่ำได้นะจ๊ะ เดิมๆจากโรงงานทุกอย่างเลยนะคะ วิทยุก็เดิมๆจากโรงงานนะคะลูกค้าค่ะ อ่าแอร์เป็นระบบแอร์ดันลอปนะคะลูกค้าเกียร์เป็นระบบเกียร์อัตโนมัติ เอ้ยไม่ใช่นะคะ ระบบเกียร์เป็นระบบเกียร์ธรรมดานะจ๊ะ ตัวนี้นะคะ สีดำสวยมากๆเลยนะคะ ภายในนะคะ ใหม่กริบกริบเลยนะคะ ใหม่กริบกริบเลยนะคะ ราคาเปิดตัวก็ไม่แรงนะคะ ลูกค้าราคาเปิดตัวก็ไม่แรงเนาะเบาะนะคะ ตัวนี้จะเป็นเบาะผ้ากำมะหยี่นะคะ ลูกค้าขาเบาะผ้ากำมะหยี่นะ รถเพิ่งเข้ามาใหม่เลย ส้มก็มาอัดวิดีโอให้ลูกค้าดูเลยนะจ๊ะลูกค้าขา นี่ด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนะคะ ด้านหลังกว้างขวางมากๆเลยนะ นี่เลย สวยๆแบบนี้เลยนะคะ ห้ามพลาดกันเลยนะจ๊ะ ได้เป็นตัวยกสูงด้วยนะคะ ได้เป็นตัวยกสูงด้วยเนาะ อ่ะเดี๋ยวเรามาดูด้านหลังกันหน่อยนะคะ มีกล้องหลังให้ด้วยนะคะ ด้านหลังเนาะ กันชนหลังมาพร้อมนะคะ ลูกค้าค่ะ เป็นตัว Z นะคะ แซด ดี ดี ไอ นะคะ ตัวนี้จะเป็นมี วี จี เอส ด้วยนะคะ ตัวสูงสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าค่ะ ถ้าลูกค้าท่านไหนนะคะ สนใจอยากจะออกรถนะคะ ไม่ต้องใช้เงินออกรถเลยสักบาทนะคะ สนใจคันนี้นะคะ หรือ ชอบคันนี้ถูกใจคันนี้ก็เข้ามาดูรถที่ร้านได้เลยนะคะ รถที่ร้านมีให้ลูกค้าเลือกมากมายนะคะ หลากหลายรุ่นหลากหลายแบรนด์เลยนะคะ ลูกค้าค่ะ สนใจโทรหาน้องส้มได้ที่เบอร์ ศูนย์ เก้า เก้า หนึ่ง สอง เก้า ตามด้วย หนึ่งศูนย์ศูนย์ศูนย์ นะคะ ลูกค้าค่ะ ฟรีค่าจัดฟรีค่าโอนฟรีประกันฟรีพรบก่อนปล่อยเราเช็คความพร้อมให้ ยี่สิบ รายการเลยนะคะ ลูกค้าได้รถไปอย่างสบายใจหายห่วงเลยนะคะ วันนี้ส้มลาไปก่อนแล้ว ชอบคลิปนี้ชอบน้องส้มนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะคะสวัสดีค่ะ